สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตฟีเจอร์การใช้งานแพ็กเกจพิเศษ โดยขณะนี้ระบบสามารถให้ร้านค้ากดใช้งานแพ็กเกจพิเศษแทนลูกค้าได้แล้วนะคะ ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าของทางร้านค้า ไม่ต้องกังวล หากลืมนำโทรศัพท์มา แล้วจะกดใช้สิทธิ์ไม่ได้ เพียงแจ้งข้อมูล ร้านค้าก็สามารถกดใช้แพ็กเกจพิเศษนั้นๆ แทนลูกค้าได้เลยค่ะ วิธีการกดใช้แพ็กเกจพิเศษแทนลูกค้า หลังจากที่ร้านค้าได้เลือกแพ็กเกจพิเศษให้กับลูกค้าเรียบร้อย สำหรับวิธีการสร้างและเลือกแพ็กเกจพิเศษให้ลูกค้า สามารถดูได้ที่คลิปวิธีการใช้งานแพ็กเกจพิเศษ มีด้วยกันสองตอนนะคะ ปุ่มเมนูการใช้งาน CTP CRM จะอยู่ด้านบนขวามือสังเกตเครื่องหมายสามขีด เมื่อกดเข้าไป จะเจอทุกเมนูการใช้งาน กดเข้าไปที่เมนูจัดการสมาชิก รายการฝาก ค้นหาลูกค้าที่ต้องการกดใช้แพ็กเกจพิเศษ เมื่อพบแล้ว กดปุ่มแพ็กเกจพิเศษ เลือกแพ็กเกจพิเศษที่ต้องการใช้ โดยกดที่ปุ่มดูรายละเอียด เมื่อต้องการใช้สิทธิ์แทนให้เลื่อนลงมาด้านล่าง จากนั้นกดปุ่มกดใช้แพ็กเกจพิเศษแทนลูกค้า กดปุ่มตกลง เพียงเท่านี้แพ็กเกจพิเศษจะถูกใช้แทนลูกค้าท่านนั้นๆเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยร้านค้าสามารถตรวจสอบประวัติการใช้งานได้ว่าแอดมินเลเวลไหนและชื่ออะไรเป็นผู้กดใช้สิทธิ์ เช่นเดียวกับลูกค้า เมื่อเข้าไปที่ประวัติการใช้งานแพ็กเกจพิเศษ จะพบว่าผู้กดใช้บริการคือแอดมินเลเวลใดของร้านค้า ประวัติการใช้งานที่ชัดเจนและตรวจสอบได้นี่เอง จะทำให้ลูกค้าและร้านค้าหมดความกังวล อีกทั้งยังช่วยลดการตอบคำถามและอำนวยความสะดวกในการใช้งานให้อีกด้วยค่ะ ติดตามคลิปวิธีการใช้งานเมนูอื่นๆของเราได้ที่ CTP CRM ธุรกิจโตกว่าที่เคยเป็น และเราเป็นมากกว่า ซี อาร์ เอ็ม ที่เคยมี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ